สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวกินอีกคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ตำบักแตงนะครับ ตำบักแตงก็ครับ ก็มีพริก ใส่พริกครับ พริกแห้ง พริกสด กระเทียมนะครับ ตำบักแตงกินกับทอดไข่นะครับ ไข่ทอดแล้วๆ นะครับ ไปครับ ใส่ผงนัวครับ ผงนัว น้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้าจักบ่วงหนึ่งครับ ต้องใส่หลายเดี๋ยวเค็ม ใส่น้ำตาลจักช้อนหนึ่ง จักหน่อยครับ ช้อนน้อยๆ หวานเกิน แล้วน้ำปลาน้อยเดียว เพราะน้ำปลาร้ามันก็เค็มแล้วนะครับ นาวนะครับ นาว ใส่บักนาวลงไปครับ นาวสองซี่พอ ส้ม เขือเทศนะครับ เขือเทศ เทศอีกสองหน่วย เม็ดจะคมคม ปาดเขือเทศกับพวกเขา <laughs> โคเลสนะครับ แตงใส่นะครับ แตง ใส่ปูนานำนะครับ นี่ครับ ปูนาครับ ปูนา ปูนาที่ใส่ส้มตำแซ่บๆ นะครับ ปูนาตัวผู้นะครับ ปูนาตัวผู้ดอง มันจะหอมครับ ตัวผู้มันจะหอม แต่นี่มีสอง ใส่สองตัว ใส่ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวแม่ตัวนี้มันนะครับ ครับ มันดีขนาดครับ ปูนา ครับ อันนี้สิใส่ ผมสิใส่ดองแล้วนะครับ เพราะดองมันมันนะครับ ตัวผู้หั้นบ่มีมันก็บ่ใส่ครับ ซิมครับ รสชาติใช้ได้ครับ พอดีแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ตำแตงเฮาครับ ใส่ปูนา ใส่ถ้วยครับ ใส่จานเรียบร้อยแล้วครับ ตำแตงเฮาครับ ตำแตงใส่ปูนา หอมๆ นะครับ ปูนาตัวผู้จะหอมๆ ตัวแม่ก็มันครับ ช่วงนี้ปูกำลังมันนะครับ ครับ กินกับทอดไข่นะครับ กินข้าวนำกันนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ